สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้ออ แอ่ว กินเล่นนะคะ ตอนนี้หลวงตา จะเดินจาริกธุดงค์นะคะ ผ่านออกมาแล้วนะคะ จาริกธุดงค์ผ่านมาแล้วนะคะ เอ้าประจันบ่เฮือนเข่งโหกันกันไปกัน จุดท้ายก็ได้นะ <laughs> จำ <laughs> นี่ค่ะ หลวงตาออกมาแล้วนะคะ
แป๊บนึงผมดูกัน ดูเลเวลกัน
บ่ต้องก้มกราบหลวงตาเนอะเจ้า
ได้ได้ได้ ผ่าน
ต้องก้มนะเว้ยเนอะ ต้องก้มหน้าหลายนะเว้ยเงยหน้าขึ้นครับ แหงนหน้าขึ้นแหงนหน้าขึ้น
เดี๋ยวนะคะ ผ่านช่วงนี้ไปอีกสักประมาณ สิบกว่าโลค่ะ แม่บอกกระเป๋าบ่วางเจ้าบ่วางเจ้าบ่วางเจ้าเจ้าเจ้าบ่ย่ำค่ะบ่ย่ำค่ะ กระเป๋าบ่ย่ำเจ้า
เอากระเป๋าไปตั้งหลัง
กระเป๋าบ่ย่ำเจ้า
เอาไว้ ตั้งหลังครับเป๋าที่วางหน้าเนี่ยครับ
เอาขยับมาตั้งหน้าหน่อยเจ้าอันนี้เนี่ยเออน่ะนี่หลวงตาเป็นย่ำ
จับน้ำด้วยครับ
จับน้ำเลยนะครับนั่นแหละ จับน้ำเลยยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้นเลยครับน้ำอ่ะ จับน้ำครับจับน้ำ
เขาบอกเอาขยับมา หลวงตาออกจากวัดแล้วนะคะ วัดบ้านแฮะนะคะ วัดบ้านแฮะตำบลแม่ลาวอำเภอเชียงคำ จังหวัด พะเยานะคะ เนี่ยหนึ่งเจ็บ
เติมพลัง
หลวงตาเข่งหัวให้แล้วนะ
เติมพลัง ยันบอกว่าเติมพลังก่อนเดินทาง สาธุสาธุต้องก้มหน้าหน่อยเว้ยเนอะ ครับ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  สาธุครับสาธุสาธุครับ สาธุครับสาธุสาธุครับจับไว้จับไว้
จับไว้ครับ
บ่ต้องก้มหน้าเนอะบ่ต้องเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
เงยหน้าขึ้นครับ
แหงนหน้าขึ้นแหงน
เนี่ยค่ะหลวงตาเดินออกจากเอ่อ วันนี้อาจจะสั่นหน่อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเป็นพรุ่งนี้ อาจจะไม่สั่นแล้วนะคะ เพราะว่าออกสั่งซื้อขากล้องกันสั่นแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ